เอ้า เป็นหยังน่ะนี่
เจ้าของปวดขี้
จะมาปวดฉี่หยังยามนี้
ห่วยไฟสิหูว่าว่าปวดยามไหน เอามึงได้สิวะ
โอ้ยขังป้านี่มึงเข้าไปรวด
มึงเบิ่งหน้าเรากูดิเด้อตาล
เออบ่มีไผเห็นดอกไป ไปขี้ หาหยัง
หาแกงขี้หาไม่แกงขี้
โอ้ยบักหาเงือจังมันตัวหาไม่ได้ก็ได้ตัว
มึงเบิ่งหน้ากูดิเดี๋ยวกูไปข้าวนึง
เออเออ ฟังไปเร็วๆปลาสิไม่มัวก่อน แม่งคือเหม็นเดี๋ยวบักเดียไปกินหมาเน่ามาติ บ่แม่นมึงใส่เน่าบ่ ฝากไว้ไว้เนี่ยมึงจะเว้าเล่นอยู่หั่นปลาสิไม่มัว เอาแล้วเหรอวะ
ท้องห้องจักจัก ตายตายตายกูจะพลองนะวะ
ไม่เอียงหั่น
เออมึงก็บ่เห็นบ่ไม่กูถือไปมึงยานี่
เอามึงเอามานำหยัง
เอ้าก็เอาไว้เอาไปดิมองไม่ตัว สมองมึงอะ กึดนะ แต่ลงเรือเอาไว้นี่ย้อนดิ่มย้อนกวางเพื่อเขาเจ้าเก็บไปเด้สัน
โอ้ยยังมึงหลอกขอบนอกประทาไม่แข่งขี่ก็ได้ ไปได้แล้วบ่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงกวางสิมาอีกแล้วดิ
เว้ยปลาสิไม่มู
มันกระซ่างมันเนาะแค่บ่เสียงกระซ่างมันก็เฮ็ดไว้น่ะ
เฮ็ดหยังอยู่นี่แรง
พากันดำหน้าอยู่ไอ้
ฮะ
ดำหน้า
โอ้มันจะไปกวนอายแล้วไร เกี่ยวเขาก็ว่าเกี่ยวเขาเนี่ยกูเจ็บปล้องแล้วนี่
อันเด้บักนี่ก็เลยเตะตกไข่อยู่ วันจีนทั้งสองนะสุนี่เนาะ สู้เห็นไอ้เป่าปะ
เห็น
เราอยู่ไส
ทู ไกลๆพุ่นเราขี่รถไป ทางพี่ทางนี้ทางนี้วีแล้วไปทางนี้ติดกับเครื่องบอก เออไม่ใช่คือถามว่ามันมืด
อุ้ย อุ้ยเจ้าทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามสูนี่สรุปว่าไปทางไหนกันเนี่ย
ไปทางพี่
ไปทางพี่
ไปทางพี่ไปไปทางพี่ไม่ได้เมนทางนั้นทางนี้ปั่นซ้ายพอดีตัวหามึง
ไปทางนี้
ปึ๊ก
อันสรุปแล้วว่ากูสิถ่ายอยู่นี่ละสัน
ไปแล้วมึงก็ต้องไป ตาเจ้าจอดรถทำไม อุ้ยพี่มีของแน่ของเห็นหน่อยมันมานั่น เร็ว
แสดงว่ากูผิดเป็นบ่
เออ
ว่าแต่เจ้ามา ถามหาเราที่ไหน
มาถามหาเราตัว พวกผัวเจียนมาหันหาซื้อเด็ก เด็กใกล้สิออกแล้ว
จะเจ้า มือมันหยัง
วันที่สามสี่สามห้านี่วะ
คือสิซื้อแต่หัวปีเลย
เอากูเก่งไว้แล้วเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ได้ ไปซื้อใกล้ๆมือมันก็อันกันยากอีกละ กูได้ตัวเด็ดมาดิบ่อยากบ่อยากบอกพ่อกับแม่งบ่
ไม่
ดูตัวใดมาพี่บอกวัว
ห้องกูลูกพี่ก่อน
ลูกพี่
เออ เดี๋ยวกูจกให้เบิ่งเข้าหนึ่ง
ว่าจบ
เดี๋ยว นี่สี่หาตัวนี่ล่ะ
ได้เจ้าฟันแล้วบ่
ไว้ ได้มาข้างหนึ่งกับ สามคู่ ได้อีกข้างหนึ่งกับสองคู่ กับฟันละตีบเลขกับ หกตัว
โอ้อะไรไปแบบมันก็ถึงแล้วเว้ย
เอ้ากูหาวานเฮอเอาคือแหนี่เนาะเลขกะเด
จะไปวันแหอยู่ไหนค่อยได้
โอ้ยบ่แม่นกูเปรียบเทียบบักแหลง อันว่านแหนั่นก็คือเศร้าหลายๆตัวน่ะ
อันเจ้าซื้อตัวละจักบาท
ไม่ก็หลายเติบอยู่เด้ ซื้อแต่ละตัวนี่งวดนี้ว่าเที่ยวจังๆอยู่ กะ สิบคูณสิบนี่แหละ
ฟันทำจะฟันคนไหน
ตอนนี้ยัง
ฟันตีเลข
โอ้ยมันจะเป็นอย่างหยังแหลง ภาษาตีเลขซื่อๆ
เอาถ้าสันไข่ฝันเห็นเด็กหน่อยแลนให้หน้ามันสีเหล็กเป็นตัวใด
เด็กน้อยเรียนอยู่เฮน่าวัดตี อืม อหย่างวะ ตัวใดน้อ
เร็วๆนี่ หมอที่ไม่ปลาคนนี่
ปลาที่ไม่เหมาะ ไอ้กูคืดให้เวลากูคืดในแม่ล่ะเนาะ ไม่เอียงวะ อืม กินแก้วแม่งดีไป
เอาเอาเดี๋ยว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 
ไอ้เดี๋ยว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 
เออกูกำลังคิดอยู่ มึงจะเฝ้าถามได้ไหมกูใกล้สิคิดออกล่ะ
มันเป็นดังฟัน
อุ้ยอย่าปากกูกำลังสิคิดออก มึงจะถามกับเราก็ได้อะไร กูอยากเอาเลขบ่เนี่ยฮะ
อยากเอาอยู่แต่ว่าอันมันไม่หันน้ำเจ้าหมี
โอ้ย คันกูบ่มีไม้กินแขวเนี่ยกูคิดเลขบ่ออกตัว มันเป็นสูตรและวิชาของกูได้เนี่ย เด็กน้อยแล่นพาทุ่งหน้าวัดตี หนึ่งกับเจ็ดเจ็ด สี่กับเก้าตัว ทุ่งหน้ากะเด
ไม่หูพร้อม
หูชม
หวายมันก็ต้องรูดเนาะสี่เก้าหนึ่งเจ็ดมันก็ต้องรูดไป ตับปังสัตว์ข้างกันตัว
บ่แม่น ไม่หัน
ไม่หันขี้
โอ้ ฝันเห็นไม่กับขี่วะติ ขี่กาหนึ่งสี่สี่ห้า ไม่นี่ก็สิเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า มันเป็นขี่ผู้ใด มันเป็นขี่เขาจะคว้าง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ สี่อีกตัวหนึ่ง คันเป็นขี่ของผู้อื่นหัน เป็นแปดสี่เป็นเจ็ดหก สรุปว่าขี่ผู้ใดล่ะบัดเนี้ย
จะ ขี่บักเดีย
ขี่บักเดียวเขาก็ต้องมาเบิ่งอายุบักเดียแล้วบัด บักเดียมันอายุเท่าไหร่ล่ะ แปดเก้าปีก็เป็นหนึ่งสี่ สี่แปดเก้าแปด
บ่แม่นจังซั้น
ว่าแม่นจังไดอีกกูเนี่ยเซียนตีเลขหัน คันสูบ่เชื่อกูสูสิเชื่อไปได้
มันบ่มี ไม่อันที่เจ้าจิ้มแขวอยู่หั่นไม่แกล้งขี้บักเดีย
หันละหนึ่งสี่สี่ห้า ตีบักเดีย
แม่น
แม่นตัว
เจ้าบ่ถามก่อนก็ว่าคิดก่อนคิดก่อนนะ
ต้มน้ำหนักจะรอด
อ้าวตอนนี้ ไปเบิ่งงัวไปปานนี้ไม่แล้วตัว
แม่งเอ้ยขี้ วายอยู่คือนัวแท้ มึงจะเฝ้าไป โอ้ยบอกไม่บ่ดีนะ มันสิพ่อดูนะ โอ้กินขี้ได้ไหม สวมควายแล้วกู โอ้ กูก็แม่นบ่ฟังมันเนาะ อืม อืม โอ้ นี่ บักพริกตีทอดปากกู โอ้บักเดียบพวกมึงเอ้ย